ผมคือเด็กหนุ่มที่พยายามปล้นธนาคาร และตำรวจได้มาเจอเข้า ผมตกใจและรีบหนีอย่างเร็วที่สุด ผมวิ่งหนีจนมาถึงที่บ้าน และทันใดนั้น ผมหันหลังกลับไป ผมเจอแมงมุมตัวใหญ่มาได้กัดผมเข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย จนผมกลายเป็นสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่ที่ประเทศ FIRST TOWN ประเทศเปิดใหม่ครบรอบ1เดือนสวัสดิการแก๊งครอบครัวก็ตามนี้เลย มีระบบ loop ให้ตีกันเล่นแบบมันๆ มีระบบ login ที่สามารถเข้าประเทศมาแล้วก็รับของได้เลย เสื้อผ้าหน้าผมก็มีให้เลือกแบบพันกว่าอย่าง รับรองว่าถูกใจสาวๆและหนุ่มๆอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เจอกันได้ที่ FIRST TOWN และเสื้อโลนซ่าสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยฟิวชั่น ไปพดุงความยุติธรรม ถือ RPG ไม่เท่าไหร่ ถือ Gatling ดีกว่าเว้ย
ทองยามเกิดแม่งมือระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
ใครมาขอญาตยิงหัวแตกนะครับเสร็จสไปดี้เสร็จสไปดี้ของญาติงัดเลย
รออะไรอ่ะ เออเอาหมดอ่ะ
งานแรกของเราคือการ run loop ได้ของเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เฮ้ยเหมือนจะ
เออเฮ้ยมีคน
มีคนมา อ้าวเราก็ไป
ไม่เล่นว่ะ
ไม่กล้า คือเขาไม่กล้าครับ
เขากลัวเรา
คือผมจะบอกให้นะ ผมไปขโมยตังค์ธนาคารมาแล้วโดนตำรวจตอนนี้ผมมีพลังแล้ว สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ไม่ใช่ความดี แต่จะเป็นความชั่วร้ายนั่นเองเพื่อน
สิ่งแรกเลยเราจะไปกระทืบตำรวจใช่ไหมเพื่อน
ถูกต้องเราจะเอาหมดกรมหมดสอนอโพสต์หยามหน้าทุกคนในประเทศซะ
เอาใครเอาพวกผมลงเอาไปเลยเอ้ย5 ล้านเอ้ย2 ล้านดีกว่าไม่ดูไม่เอ็ม 2M
ใครเอาพวกผมลงเอาไปเลย 2M นี่คือการโพสต์ประจานแบบให้เห็นแบบชัดตาชัดเจน
นี่ เออ สวยงามใครเอาพวกกูลงอะเอาไปเลย 2M มาถ้ามือปัญญาเอาพวกกูเอามาตะทำไมเอามาตะทั้งคู่อะหนีแล้วกูยืนอยู่บนนี้
ยืนได้ไงเอ้ยสไปเดอร์แมนเกาะผนังสไปเดอร์แมนเกาะผนัง
ไม่รู้ ไอ้เหี้ย ตำรวจเหรอไอ้สัตว์ตำรวจเหรอ
ตำรวจจะเอาตังค์เปล่าวะน่ะเฮ้ยทำไมตำรวจมาเต็มเลยวะ
ตำรวจเหรอ มาดิเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยคืออะไรแป๊บนึง
มาดิลวด
คืออะไรทำไมตำรวจมาเต็มเลยอ่ะ
มาว่ะ มาว่ะกระโดดขึ้นกันเลยมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยทำไมตำรวจมาเต็มเลยวะตำรวจหิวเหรอ
มาว่ะ มาดิ มาดิ
กูยิงกาดอ่ะยิงกาดอ่ะ
มาดิยิงเอาดิ กาดมาดิกาดมาดิ
ยิงกาดอ่ะมาดิมา
ยิงกาดมายิงกาดมา ล่วงอะไรล่วงอะไรไอ้สัตว์
ตำรวจหิวจ้าตำรวจหิวจ้า เอาไป
อะไรล่ะตาย เฮ้ยเอาศพตำรวจมากัก
เฮ้ยทำไมตำรวจมาตรงนี้วะ มาจับเราเหรอนี่เพื่อนเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เลยถ่ายรูปตรงนี้เลย
พี่ขอการหน่อยพี่ขอการหน่อยขอการหน่อย
เจ้าจะเอา2 ล้านเหรอเจ้าเอา2 ล้านเหรอข้าได้ให้จริงนะให้จริงนะไม่พูดเล่นนะอ่ะได้เดี๋ยวผมจะให้โอกาสพวกคุณโดยการผมชุบพวกคุณมาโอเคไหม
ใช่ครับ
เฮ้
คุณเชื่อผมแน่
ยเพื่อนด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไอ้เหี้ยด้านหลังเต็มเลย
โอ้โหแม่งยิงปืนละ
ชุบบอดิเวงกูเวง
เอา
ปิดชุบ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 
โอ้แม่งยิงไอ้เหี้ย
สไปเดอร์แมน
ยิงให้ซ้ำใครจะไหววะ
สวยเพื่อนขึ้นไปด้านบนขึ้นได้ไปด้านจังหวะนี้รอขึ้นมาด้านบนดีกว่าแล้วทำไมมันโถมเคสเราวะเฮ้ยทำไมมันหิวมันหิวตังหรอมันหิวตังหรอ
มันหิวกันหมดเลยเฮีย
ขออนุญาตโพสนะครับหล่อไหม ขออนุญาตโพสยี รอดักอีโมไปไม่หล่อครับเอ้ยโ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 อ้ยเอามันดิไม่ใช่เอากูเพื่อน
เฮ้ยมันขึ้นมา อุ้ย
ตาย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  หิวตีนสไปเดอร์แมนว่ะไอ้เยสหมอท้าจัด
เฮ้ย กูโดน
ไอ้หนู ไอ้หนู
โดนเลยกูโดน
มึงอยู่ไหนอะเพื่อน
กูโดนล็อกมือไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไม่
เฮ้ยมันไม่ล็อกกูมันล็อกกูไม่ได้มันล็อกกูไม่ได้
กูว่าเราออกจากจุดนี้ก่อนไหมมันชักจะวุ่นวายเกินเหตุไอ้เหี้ยเมืองมันวุ่นวายเพราะอะไรวะเนี่ยเพราะเราสองคนเหรอ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเพื่อนกูเห็นแล้ว
โดดหนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่าเฮ้ยมันมีคนเอาฮอมาแท็กเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยตำรวจเอาฮอแท็กกูเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงตลอดเอง
เดี๋ยวขึ้นตึกนะเดี๋ยวโพสเลยจับเป็นจับตายล็อกมือได้หมดผมอยากอยู่ในคุกครับใครทำได้เอาไปเลย 3M อ่ะเราให้จริงด้วย
โดดขึ้นตึกไหม
จับเป็นจับตายจับล็อกนะ
หอตกหอตก
เอา
กูยิงหอตก เหี้ยตกเลย
มันทำทำไมวะโอเคผมโพสแล้วจับเป็นจับตายล็อกมือได้หมดใครจับได้เอาไป 3M
มันอยู่ไหนอะโดดไปยัง
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว โอเคกูขึ้นสอนอแล้วเพื่อนกูขึ้นสอนอแล้ว <laughs> วันนี้ข้าทำประเทศวุ่นวาย ปัง ปัง
เอ้ยปัง
ปัง
ปังไปที
เฮ้ยไม่โดนจับได้ให้ 3M เว้ย
จับได้เอาไปเลย 3M ไอ้สัตว์
สอนอไม่รวยวันนี้หลังเพื่อน สวย ยิงไงหมดอะเก็บหมดอะวันนี้ผมเอาหมดอะผมพูดตามตรงเพื่อนกูว่าเราหนีก่อนไหมกูว่าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นทางรอดที่ดีสักเท่าไหร่วะกูว่าเราหนีดีกว่ากูว่าเราหนีดีกว่าเพื่อน กูมาหลังสอนอแล้วเพื่อนตามหารักแท้ให้ 3M
ตามหารักแท้ 3M เนี่ย
โยโยโยได้ล่าสไปเดอร์แมนหรือเปล่าได้ล่าหรือเปล่า
เอ้ยพี่ชายอุ้ยเอ้ยเฮ้ยแป๊บนึงพี่ เอ้ยพี่ไม่ถูก
เพื่อนอยู่ไหนอะอยู่ใสเพื่อน
ไอ้กูขับรถตำรวจอยู่เขามารถตำรวจได้ นะอยู่หน้าโรงพยาบาลเพื่อนหน้าโรงพยาบาล
จะไปไหนเอ้ยหยุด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 
กูค่อยๆจุกไปทางด้านบนให้เดี๋ยวกูค่อยๆเก็บหลังให้ลงเอา BM ได้นะกูพร้อมสนับสนุนกูเห็นมึงอยู่
เอามากูลงเอาละกูลงเอาละ
โอเค
โอ้โอ้
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว ทำอะไรเพื่อนค่ะ จับได้เอาไปเลย 3M
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นทวิตหมอมันบอกว่าโพสหิวตีนสวัสดีครับคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอคนไหนบอกหิวตีนครับ
เฮ้ย
คุณหมอคนไหนบอกหิวตีนผมเอาตีนมาประทานให้แล้ว
มาดิครับ
เอาเลยใช่ไหมคุณหมอจะวัดเดี่ยวกับสไปดี้ใช่ไหม
วัดเลยวัดเลยเอาวัดเลย
เลยครับเอา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงหน้าหงาย
ไป
ที่ไหนวุ่นวายที่นั่นเยี่ยไปไปไปเพื่อนไปต่อไปต่อพอโรงพยาบาลพอเฮ้ยเดี๋ยวใครมันโพสทวิตไม่โทรวะใครวะเฮ้ยด่ากูไหมอ่ะไอ้หนุ่ม
อยู่ไหน
ไอ้หนุ่มนี่ลงรถ นี่ขอญาตทำลายรถมันก่อนเลยไม่มีรถเท่ากับเดินทางไม่ได้ รถเองตายแน่ไอ้หนุ่ม
รถผมครับรถผม
เองจะทำอะไร
โอ้ยผมไม่ได้
เองมาล่าสไปเดอร์แมนใช่ไหมเองหิวเงินใช่ไหม
ครับไม่มีเงิน
เองจะมาล่าสไปเดอร์แมนใช่ไหมเอาหมอเอาเมื่อกี้หมอตายได้ไงอะผมไม่เห็นหมอโทษทีครับหมอหมอสะดุดถังขยะหรือเปล่า ไม่เป็นไรผมเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีเดี๋ยวผมชุบคุณหมอเองแล้วกันไอ้หนุ่มไม่ต้องร้องไห้นะ เด็กไม่ควรจับมีดเข้าใจไหม
ไม่มีไม้เลยครับ
ครับผมหมอฝากชุบด้วยนะครับ ในเมื่อเราทำร้ายประชาชนมาเยอะแล้วกูมีตังค์อยู่3 ล้านว่ะเพื่อน
กูมีอยู่1.8 ล้านว่ะเพื่อน
เอางี้เราไปทำอะไรดีวะกูว่ากูอยากเป็นคนดีว่ะกูว่าจะบริจาคให้สอนอสัก500,000อะ
โอ้เพื่อนเอ้ย
สวัสดีครับคุณตำรวจหัวหน้าตำรวจอยู่ไหมครับพอดีว่าผมอยากบริจาคให้สอนอสัก500,000นะครับ
ผมเองครับผบ
ผมว่าจะบริจาคให้500,000นะครับมันมากน้อยเกินไปไหมครับ
ผมมองว่า500,000มันยังน้อยไปนะครับกับการที่คุณมาป่วนสอนอในครั้งนี้มันเกิดข้อเสียหายมากมายนะครับตำรวจคิดว่าเราควรได้รับค่าเสียหายจากสไปเดอร์แมนกี่บาทดี
10 ล้าน
นะ30 ล้านเหรอ
30 ล้านกูจะมาบริจาคนะเฮ้ย
30 ล้านนะครับ
กูว่ากูจะบริจาคให้สอนอ500,000พอนี่ครับผมจะบริจาคให้คุณ500,000นะครับสอนอนี่ครับ
ผมมองว่าเดี๋ยว
ผมให้ไป500,000ครับถือว่าเป็นการบริจาคครับ
บริจาคเสร็จแล้วคือจะไปทำร้ายประชาชนต่อหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ผมมายัดสวย
รุนแรง
ขอยัดจับเลยครับ
เจอผมที่ไหนอย่าจับนะครับโอเคไหมถือว่าผมยัดใต้โต๊ะ
คุณคิดว่าผมจะรับเงินใต้โต๊ะจากพวกคุณเหรอครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นผมบอกเลยนะว่าคุณคิดถูกแล้วครับผมรับไว้
โอเคขอบคุณมากครับผม500,000คุ้มไหมเพื่อนผมขอลองยิงหน่อยได้ไหมครับคนนี้
อยากโดนยิงอะครับ
จับไหมครับจับไหม
ไม่จับครับ
ดีมากดีมากครับผมมากครับ
แบบตุ๊ดเลย
เฮ้ยใครพูดอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
คุยกับ
เขาคุยกับผมได้เลยครับ
ผมไม่ใช่ตุ๊ด
เดินไม่เดินเหมือนแลมโบ้เลยครับ
ดุดันดุดัน
เท่มากเลยครับเท่มาก
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เดี๋ยวมันก็แอคไปนะบางที
เอาไอ้ตำรวจคนนี้ไปบ้านปูแค่นั้นเลย
โอเค
เอาไปยำหน่อยไหมไม่ต้องบ้านปูหรอกกูว่าบนนี้แหละสไปเดอร์แมนได้ติ้วหน่อยเว้ย บริจาคไปแล้วมีการพูดลับลงลับหลังว่าผมเป็นกระเทยได้เขาเรียกว่าการทารุณกรรมศพ <laughs> เอางี้อย่าปากดีอย่าหาว่าผมเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดอีก
เออ
โอเคครับพี่แต่พี่เหมือนกระเทยมากเลย
ทำไมผมให้ไปแล้ว700,000สอนอคุณทำไมคุณต้องมารับหลังผมด้วย
โอ้ผมยังไม่ได้รับหลังนะครับผมก็พูดอยู่กับลูกน้องของผมอ่ะ
คุณหาว่าผมเป็นตุ๊ด แต่จริงๆผมไม่ใช่เข้าใจไหม
เปล่านะครับผมพูดอยู่กับลูกน้องผมนะว่า
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ไม่ผมไม่ได้กล่าวหาว่าอะไรคุณเลย
ว้ายกล่าวหาว่าฉันเป็นตุ๊ด
เป็นสาวสองเขาเป็นสาวสองสาวสองเหมือนตุ๊ดอ่ะ
เพื่อนห่อมันดิห่อมันและเอาตอรอ
เอางี้ผมให้โอกาสพวกคุณทั้งสองคนอ่ะกลับตัวกลับใจซะคุณมีพลังความสามารถต้องมากมายขนาดนี้แต่คุณเอามาใช้ในทางที่ผิดอ่ะผมมองว่ามันไม่ควรอ่ะมันไม่งามอ่ะคุณกระโดดได้ตั้งสูงมีพลังหมัดที่แรงอีกผมว่าเอาไปช่วยเหลือประชาชนน่าจะดีกว่าไหมครับ
ชัดตะบ้าครับ ผมไม่ได้สนุกผมบริจาคให้สอนอไปเกือบล้านแล้วผมโดนสอนอด่าว่าตุ๊ดดิฉันเสียใจค่ะ หัวเราะอะไร
การที่พวกคุณลากพวกผมอะมาโซมบนเนี้ยมันยังไม่ได้บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าคุณอะเป็นตุ๊ด
มันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ถ้าผมไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นผมจะให้พวกคุณถอนคำพูดที่ด่าผมว่าตุ๊ดแต่จริงๆผมไม่ใช่ตุ๊ดผมเป็นสาวสอง
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าพวกคุณอะมันคือตุ๊ด
ตุ๊ดกับสาวสองก็ไม่เหมือนกันตุ๊ดหนึ่งพยางค์สาวสองสองพยางค์
เฮ้ยชิบหาย
มึงโดนซะ
มีบัตรประกันไหมนี่
เอ้า
และทีหลังอย่าเรียกผมว่าตุ๊ดเข้าใจไหม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ตำรวจของหายหมดตัว
ของหายหมดตัวบอกเลย
เอาผอบของหายด้วยดิ
บอกแล้วอย่ามาห้าวกับสไปดี้ you know
มาเพื่อนเราไปบริจาคให้โรงพยาบาลดีกว่าสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับเพราะว่าผมจะบริจาคให้โรงพยาบาลครับสามารถบริจาคทางไหนได้บ้างครับ
สไปเดอร์แมนไม่ไปปกป้องโลก
ทาง
เอางี้คนไหนที่ไว้วางใจได้ผมจะบริจาคให้คนนั้น
บริจาคอะไรคะ
บริจาคการสร้างพัฒนาโรงพยาบาลให้ดีขึ้นนะครับผมจะมาบริจาคตังค์ครับ
บริจาคตังค์เหรอครับ
ใช่ครับบริจาคให้โรงพยาบาลครับ
อ๋อ
เอาไปพัฒนาแล้วก็ให้โบนัสหมอได้นะครับ
ได้ค่ะ
บริจาคให้หมอบ้างได้ไหมคะ
อยากได้
มาเลยครับมา
เลยครับผมมาเลย
มา
หมอก็อยากได้ส่วนตัวของ
มา บริจาคเธอ
อยากบริจาคแบบไหนดีครับ
เพื่อนช่วยกูด้วยกูจะตาย โอ๊ย
ให้ผมบริจาคอะไรดีครับจะให้บริจาคไตหรือหัวใจดีครับ
ตัวเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมพร้อมอย่างนี้พร้อมเสมอ พร้อมตายเพื่อคุณครับสไปเดอร์แมนวันนี้ขอพร้อมตายเพื่อคุณหมอครับแต่ไอคนน่าจะตาย OC นะครับเนื่องจากโดนเมียเข้าหลังไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
ไอ้เหี้ยแม่งเอาหนังยางมาดีดเนื้อกูเนี่ยเจ็บหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยคุณหมอใส่กระเป๋าทำไมครับ
คะ
เพื่อนผมถามว่าคุณหมอทำไมต้องใส่กระเป๋าครับ
เพื่อนพูดไปเพราะว่ากูพูดไม่ได้เพื่อนพูดไป
มันเป็นพ็อป
กูว่าละผู้ชายให้มาชัวร์ทรงนี้บอกไม่ได้ผู้ชายให้มาชัวร์เลยเพื่อน
ไม่กระเป๋าอยู่ในร้าน
ซื้อเองเหรอครับซื้อเองเหรอ
อยู่ในร้านเสื้อผ้าค่ะตอนแต่งตัว
อ๋อไม่ใช่ผู้ชายซื้อให้ใช่ไหม
เงินก็ต้องซื้อเองสิคะ
นี่ครับผมให้เงินไปซื้อกระเป๋า
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคทีหลังถ้ามีคนถามว่าใครซื้อกระเป๋าให้บอกไปนะครับผู้ชายสุดหล่อใส่ชุดสไปเดอร์แมนซื้อให้ค่ะโอเคไหมครับ
รับทราบค่ะ
ครับผมทราบครับสไปเดอร์แมนขอตัวลาไปก่อนครับต้องไปปั่นโลกต่อ เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูมีงานให้ตำรวจทำเว้ยกูจะให้ตำรวจคนเนี้ยบุกไปสอนอเว้ยจากนั้นให้ยกมือขึ้นแล้วบอกว่าใครรับส่วยจากสไปเดอร์แมนเป็นงานผิดกฎหมายผมขอจับกุมครับ กูว่าได้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมสไปเดอร์แมนนะครับ
ครับผม
คือว่าพอดีว่าคุณตำรวจพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
ได้ครับผม
พอดีว่าผมบริจาคให้โรงพยาบาลไป 500,000 นะครับผมอยากจะให้คุณตำรวจไปจี้ที่โรงพยาบาลหน่อยครับว่าใครรับเงินจากสไปเดอร์แมนแล้วก็บอกว่าให้ส่งเงินคืนมาครับผมอยากรู้ว่าคุณหมอเขาจะใจเด็ดเดี่ยวหรือว่าเขาจะคืนคุณตำรวจครับ
อ๋อแล้วให้ผมไปเจอที่ไหนครับ
หน้าโรงพยาบาลเลยไหมครับคุณตำรวจไปจี้เลยนะครับคุณตำรวจทำได้ไหม
ได้ครับแล้วเสมอสไปเดอร์แมนต้องการ
เดี๋ยวไปเจอหน้าโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวผมจะไปรอหน้าโรงพยาบาลเลยครับ
จี้ใครเอา
ไปจี้หมอไอ้เหี้ยกูบอกมันไปจี้หมอมันบอกอยากได้คอนเทนต์เดี๋ยวจัดให้เลยไปจี้หมอ
เนี่ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาจริงอ่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหลหยุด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 ไอ้มาตำรวจไอ้มาทำคอนเทนต์ไอ้มาทำคอนเทนต์
จะไปบอกเขาทำไมว่าทำคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
การปล้นนี่คือการปล้น
no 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 การปล้นเอาสอบ
เฮ้ยสภายิง snipe สภาเล็ง snipe อยู่เพื่อน
แน่ใจเลย
สภาเล็ง snipe
จะปล้นอ่ะใครเอาเงินจากสไปเดอร์แมนไป
เงินมาเอาเงินมา
ผมมาทวงคืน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 
ทำไมครับ
เดี๋ยว
อยากได้ก็มาล้วงเอาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโคตรเด็ดเดียวไอ้เหี้ยเฮ้ยตีกันแล้วตีกันแล้ว
เฮ้ยมันเอาจริงเอาจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตายอ่ะโดน snipe ยิง
ไอ้เหี้ยโคตรเด็ดเดี่ยวหมอเด็ดเดี่ยวจัดเฮ้ยอยากได้ก็เอามาล้วงกันบายผอหมอเฟิร์สทาวอยากได้ก็เอามาล้วงเอาดี
ทำไมตำรวจจะมาปล้นอะไรเนี่ยได้ไงเนี่ยทำไมตำรวจกลายเป็นโจรอ่ะ
แจ็ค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 
เหี้ย
ไม่ไหวก็บอกหรอกทุกคนอ่ะบอกใช่ไหมดิใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยมันจะตีกัน
เฮียเราทำให้โรงพยาบาลกับตำรวจเขาทะเลาะกันเพื่อน
ทำไมตำรวจกลายเป็นโจรเองครับ
เฮ้ยแล้วมีสภาอยู่ด้วยนะซึ่งสภาเป็นกลางด้วยตอล้อไม่ไหวอย่าฝืนเต็มคาราเบล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็นผักว่าผักว่า
มือลั่น
เฮ้ยต่อย
เฮ้ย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 ต่อยจริงต่อยจริงต่อยจริง เอาเลยครับจังหวะนี้หมอสวนไปหมอสวนไป4 รุม 1ตำรวจตีจะไหวหรือเปล่าตำรวจตีวิ่งหนีโดน taser ยิงครับผมโอ้โห
มันพูดในวอลแล้วเรียกในวอลแล้วเรียกในวอลแล้ว
หลังจากนี้นะครับผบ.โทบีก็มาที่โรงพยาบาลเพื่อไกล่เกลี่ยเรื่องนี้กันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตำรวจจะเปิดหมออีกครั้งหรือเปล่าคุณตำรวจผมมีข่าวมาแจ้งพอดีว่าตำรวจในสอนอโดนหมอกระทืบนะในทวิตเห็นหรือยัง
หมอแบบนี้ก็สวย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดกันเฉย
หมอเขาแทงกันครับหมอตำรวจเล็กพวกดีตำรวจ
ไปเดอร์ไม่เกี่ยวนะไปเดอร์ไปแล้วไปเดอร์ไม่เกี่ยวไปเดอร์ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยไปเดอร์ไม่เกี่ยวไปเพื่อนไปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวศึกชิงนะครับระหว่างผอหมอกับผบตำรวจนะครับจังหวะนี้ซึ่งไม่มีคนเข้ามายุ่งมาเกี่ยวกันด้วยโทบิโดนปาดโทบิล็อกหลบและปาดคืนนะครับผมตอนนี้ยังไงตอนนี้ดูเหมือนว่าเลือดคุณหมอจะค่อนข้างนำนะครับโทบิจะโดนเยอะกว่าแต่สามารถสวนคืนได้ตอนนี้คุณหมอโดนแบบหน่วงเข้าไปโดนตายครับผมโคตรเก่งเลยว่ะ
ประกาศจบ story เลยครับรอชนะ
โอเค
ประกาศจบ story
ประกาศเลยประกาศเลยตำรวจชนะครับ
เท่จ้าไฟที่2ผอหมอปะทะผบตำรวจเอายังไงหมอแทงจ้วงโดน2ทีนะครับแต่โทบิสามารถปาดคืนได้นะครับสามารถทอนคืนมาได้จังหวะหมอ1 2 3โทบิค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ4 5 6 7
เฮ้ยไม่ลงเลยอ่ะน้องเอ้า
9อีกรอบนึงน่าจะตุยไม่ตายว่ะแต่เกือบตายนะครับจังหวะเมื่อกี้คุณหมอเอาเลยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็ตามนั้นนะครับหมอ
เฮ้ย
ประกาศ story ระหว่างตำรวจ
ประกาศแล้ว
vs หมอศูนย์
โอ้ประกาศ story จริงไอ้เหี้ย
ตามนั้นนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ story หมอกับตำรวจก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับตำรวจเป็นฝ่ายชนะฮะเดี๋ยวสไปเดอร์แมนจะทำการหลอกล่อคนเพื่อระเบิดบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับโดยการเราจะหลอกล่อให้ของเขาจากนั้นเราก็จะหลอกบึ้มเขาซะนี่คือแผนการของสไปเดอร์แมนชั่ว <laughs> เราจะไม่ทำความดีอย่างที่ผมบอกไปแต่การบริจาคโรงพยาบาลเรายัดใต้โต๊ะการยัดใต้โต๊ะถือว่าเป็นความดีหรือไม่
ความดีครับ
ดีตรงไหนวะคือชั่วเห็นพวกผีพนันขออนุญาตเลยนะครับการเล่นพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับไอ้นี่ไงนี่เล่นวาคาร่าอยู่เลยเพื่อนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ็งหาตังค์อยู่เปล่า
หาอยู่พี่
หาตังค์อยู่หรอพอดีข้าวันนี้ข้าอารมณ์ดีว่ะข้าแจกตังค์
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ข้าไปแจกบนตึกแดงนะใครสนใจไปเอาได้นะได้เดี๋ยวอีก5 นาทีนะ5 นาทีข้าจะแจก
แจกเลยไม่ได้เหรอครับร้อนเงินอ่ะ
ใช่ตึกแดงตึกแดง
ตึกแดงตรงไหนวะพี่
นี่ไงด้านหน้านี่เลยเนี่ยด้านบนจุดสูงสุดไปเจอกันที่นั่นเลย
ทำไมเดินแบบนี้อ่ะ
พอดีข้าเป็นสาวสองอ่ะไปเพื่อน กูขายของเรียบร้อยแล้วเพื่อนกับไอ้พวกผีพนันที่แม่งเล่นขาดทุน โดนฆ่าแน่ๆโอ้โหเรามาเยอะจัดเพื่อนเรามาเยอะจัดไอ้เหี้ยมาเยอะจัดเดี๋ยวมึงรับหน้าไปนะเคปะเดี๋ยวมาเสาสีแดงนะเสาสีแดงกูจะวาง C4 ไว้ตรงนี้
เสาสีแดง
ด้านหลังมึงเลยอ่ะเออหลังมึงเลยบอกตามข้ามา
มาพร้อมแล้วก็ตามข้ามาเฮ้ยมีคนมาอีกหรือเปล่านะรอแป๊บนึงมีคนมาคนนี้อยากได้เงินไปเล่นบาคาร่าต่อหรือเปล่า
ไม่ครับ
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยนมต่อแถวแล้วเดินตามข้ามา
บอกให้มันเต้นกันด้วยนะบอกให้เต้นเรียงแถวเลยเพื่อนบอกให้เต้นเรียงแถวการเต้นของพวกเจ้าแล้วข้าจะให้คนละแสนไปเพื่อน
มายืนร้องกันตรงนี้แล้วก็เต้นให้ข้าดูข้าจะได้รู้ว่าเอวใครพิ้วที่สุดข้าจะให้เงินจากคนนั้นมายืนใกล้ๆมายืนใกล้ๆคนด้านหลังมายืนใกล้ๆ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นไปนะเต้นไปข้าจะดูว่าเอวใครพิ้วสุดเดี๋ยวข้าไปดูทางนู้น เอาไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเหลือคนนึง
ดี เจ้าคือผู้โชคดีที่เจ้าไม่ตายนะเอา
ข้าจะให้ของขวัญแก่เจ้า
ข้าจะให้ของขวัญแก่เจ้า
ไม่ตาย
ข้าจะให้ของขวัญแก่เจ้าเจ้าเป็นผู้โชคดี
เอาไปเลยให้มัน50,000เลยเพื่อน
เอาไปเลยเงิน50,000โอเคแล้วก็ปล่อยซึมไปพวกนี้ไปเจ้าไปได้แล้ว